ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย พีรวัส ทรัพย์สุขดี หรือที่รู้จักในชื่อ Arctic เด็กฝึกชาวไทยวัย 16 ปี ภายใต้สังกัด IST Entertainment ค่ายเพลงจากประเทศเกาหลี กำลังได้รับกระแสความสนใจอย่างมาก หลังเปิดตัวในรายการ Survival ของ Mnet ช่องโทรทัศน์ของเกาหลีใต้ ซึ่งมีชื่อเสียงด้านการผลิตรายการเพลงและรายการ Survival เช่น Boys II Planet ที่มีคอนเซปต์ Twin Project แบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็น Planet K และ Planet C เพื่อฝึกและแข่งขันไปพร้อมกัน ก่อนจะเดบิวต์พร้อมกันในรอบสุดท้าย โดย Arctic เป็นหนึ่งในที่ผู้เข้าแข่งขันเพียงไม่กี่คนที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้สมัครกว่า 200 คน Arctic เป็นเด็กฝึกของ IST Entertainment เกือบ 2 ปีก่อนถูกแนะนำอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา Arctic มีบุคลิกสดใส รอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์ และความสามารถรอบด้านทั้งร้องและเต้น จนได้รับฉายา Vitamin of the Show จากแฟนๆ รายการ แฟนๆ สามารถส่งแรงใจให้ Arctic พีรวัส ทรัพย์สุขดี เด็กฝึกชาวไทยสังกัด IST Entertainment ค่ายเพลงจากประเทศเกาหลีใต้ ผู้เข้าแข่งขันรายการ Boys II Planet ที่กำลังลุ้นเดบิวต์ที่เกาหลี ด้วยการโหวตผ่านแอป Mnet Plus ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์